เราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาคิดถึงเดี๋ยวนี้แบบ
แล้วก็คิดถึงเหมือนกัน
โอ้ พี่ตู่เป็นไงบ้างคะเดี๋ยวนี้เป็นซุปตาร์ไปแล้วอันดา
เป็นซุปตาต้องคอยดูแลแล้ว
จ้า
ต้องคอยดูแลเขาอยู่นี้ไปไหนก็มีแต่คนจำได้ค่ะ
ผู้จัดงงมากไอ้ฉากพี่ดูอาทิตย์ที่แล้วหนูร้องไห้แบบเป็นเม็ดเลยอ่ะเราทำได้ไงคะ
บิวว่าลมค่ะ
อ๋อ
บิวว่าอะไรนะลูก
บิวว่าป๊าป๊ามามาไม่รักป๊าป๊ามามาดุแล้วก็ผู้กำกับก็จะช่วยบิวนิดนึงอะค่ะงั้นหนูก็ร้องแหมะแหมะเลย
ค่ะเป็นไงบ้างคะผู้จัดหายเหนื่อยไหมแบบละคร
หายเหนื่อยแล้วก็ปลื้มเขา
คือตอนนี้หนูว่าหนูดังยังอ่ะแบบไปไหนมาไหนไม่มีคนขอถ่ายรูปเลย
ก็เยอะเหมือนกันค่ะแต่ไม่ถึงกับดังหรอกค่ะหนูยังไม่เท่าพี่บอย
แต่ได้ข่าวว่าวันเกิดไปหาพี่บอยที่บ้านนี่ได้ของขวัญแล้ว
ใช
ได้อะไรเอ่ยคะ
่ค่ะ ได้บาร์บี้ชุดใหญ่ค่ะ
เหรอคะเป็นไงรู้สึกไงบ้างนะบาร์บี้
ค่ะ ก็ดีใจกระโดดลั่นบ้านเลยค่ะ
หรอค่ะเอาคุณตู่คะพูดถึงวิกต่อไปหน่อยจะอวสานแล้ว
ค่ะ
ก็ใกล้อวสานแล้วนะคะเหลืออีก3ตอนก็วันศุกร์นี้น้องเมย์ก็จะโดนยิงแล้ว
อุ้ยอย่าเพิ่งบอกสิคะ
ต้องบอกนิดนึงก็ให้ทุกคนมาช่วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะว่าน้องเล่นเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะก็
ห้ามพลาดเลยนะคะศุกร์นี้
ใช
ใช่
แล้ว
่
ค่ะ
หนูจะกลับร่างไหมอะสรุป
ไม่บอกค่ะ
ต้องคอยลุ้น
ไปดูเองค่ะ
จองไหมคะจองตัวต่อไปไหมเนี่ย
จองค่ะเดี๋ยวเขาไปเล่นจุดนัดพบรับเชิญในจุดนัดพบก็ไปเจอหน่องธนา
อ๋อเหรอ
เจอน้องชายบอยปกรณ์
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเกรียนเหมือนพี่บอยหรือเปล่า
พูดถึงนาวีนิดนึงหน่อยนาวีเป็นไงบ้างวันนี้มาเจอนาวีด้วยแต่นาวีฮอตมาก
แล้ว
ใช่ค่ะฮอตมาก
อยู่สีเดียวกันนะ
ใช่ค่ะหนูลุ้นแทบตายเนี่ย
โอ้โหอยากอยู่สีเดียวพี่นาวี่
ใช ค่ะหนูลุ้นพี่หน่องเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีแต่คนบอกว่าพี่บอยในทีวีปลอมค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ค่ะ
เอาฝากติดตามละครหนูช่วยหน่อยอาทิตย์นี้จบแล้ว
ก็ฝากติดตามละครพรพรหมระเวงด้วยนะคะก็อวสานอาทิตย์นี้แล้วค่ะก็ติดตามดูด้วยนะคะน้องเมย์ถูกยิงแล้วก็ห้ามพลาดเลยนะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่อง 3เนาะ
ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะช่อง3ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยอันนี้ไปตีเทนนิสเหรอครับวันนี้
โอ้ย
ไม่ไปตีกอล์ฟ
อ๋อตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
ก็งานกีฬาให้แต่งชุดนักบอลเนาะเราไม่ใช่ผู้ชายแล้ว
อ๋อ โอเคโอเค ฮะครับผม
ค่ะพี่ครับพี่พันหัวเราะไม่หยุดเลย
มามามา
ค่ะพี่คะวันนี้สามหนุ่มหล่อจะมาเตะยังไงอะไรบ้าง
ครับผม ครับก็วันนี้เรามาจับฉลากกันครับจับฉลากเลือกสีนะครับฟุตบอลช่อง 3ครับผม
ค่ะสีอยู่สีไหนคะมีสีเขียวกับส้ม
ผมอยู่สีส้มครับ
เช่นกันครับสีส้มเปรี้ยวครับผม
ค่ะ
อ๋อสีส้มครับไม่ได้จับแต่อยู่สีส้มครับ มาเชียร์
ของพัด มาเชียร์เฉยๆครับ
ค่ะนั่นหมายความว่าจะอาจจะได้เห็นสามพี่น้องลงสนามพร้อมกัน
น่ามีผมกับน้องสอง
ใช่ครับ
ค่ะแล้วพัดล่ะ
ไม่ลงครับต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่เชียร์กับแม่ครับ
มาเชียร์ครับผม
เดี๋ยวแม่เหงาเชียร์
ต้องทราบว่ามีพี่ออฟนี่
ใช่ครับอยู่กับพี่ออฟ
ยังไงล่ะคะเนี่ย
ก็ดีครับความจริงแล้วอยู่กับสีไหนก็ได้สนุกสนานเหมือนกันหมดแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็ ดีครับปีนี้ก็ท่าทางจะส นุกครับ
คู่แข่งแล้วน่าจะคู่ขี้เนาะ
ครับผม
ค่ะพี่หน่องปีแรกเลยไหมคะที่มาเตะ
ใช่ครับเป็นปีแรกเลยครับแล้วก็เป็นปีแรกที่ได้อยู่สีเดียวกันด้วยครับผมก็ดีใจครับที่ ได้อยู่สีเดียวกันเพราะว่าทีมกองเชียร์เนี่ย เขาได้รวมกลุ่มกันเลยทีเดียวเลยครับผม
จะได้มาเชียร์ทาง
ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ตำแหน่งอะไรคะ
ผมก็แล้วแต่ครับแล้วแต่เขาจับลงอาจจะเป็นตัวสำรองหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าเลย
จริงเหรอพี่บอยอ่อน
เปล่าหรอกครับก็ได้เล่นนิดหน่อยผมก็อ๋อใช่ผมอ่อนครับ
ไม่ใช่หมายว่า
ไม่เราผมก็อาจจะแบบผมก็ไม่ได้เป็นแบบว่าเล่นเก่งอะไรมากมายด้วยแล้วก็แบบเล่นเป็นสีสันสนุกสนานมากกว่า
เอาแล้วที่เล่นที่ผ่านมาคือสร้างภาพเล่นอะไรไปเฉย
เล่นงั้นกบข่าวตุ๊ด
ๆอุ้ย
กบข่าวว่าเป็นตุ๊ดให้ดูแมนๆไม่ใช่พูดเล่นเตือนใจ
ใจเลย
พูดเล่นเปล่าความจริงผมก็เล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละครับแต่ว่า พอโตขึ้นมาอาจจะได้เล่นน้อยหน่อยเวลาไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยแต่ก็
พี่หน่องนะคะอันนี้อ่อนนี่แข็งแน่เลย
อะไรแข่งครับผม
นะแข็งค่ะ
ครับผมก็ปกติจะเตะบอลนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ถ่ายละครแต่ว่าก็คือจะพยายามหาเวลาไปเตะกับเพื่อนก็คือหลังจากนี้ก็คงต้องหาเวลามากขึ้นแล้วแหละไปเตะไปฟิตซ้อมกันครับผม
แต่วันนี้พูดถึงน้องใหม่ก่อนดูเหลี่ยมแล้วพอได้ไหมคะพระเอกช่องสาม
อ๋อก็เดี๋ยวต้องตั้งแต่ช่องครับแต่ว่านี่เดี๋ยวพัดเขาก็จะเริ่มเข้ามาเรียน acting ที่ช่องแล้วครับผม
น้องคะมอง
ครับผมก็หล่อที่สุดเลยครับก็ยอมแพ้ครับก็คือต้องรอทางช่องว่าเขาเห็นโอกาสให้โอกาสยังไงครับผม
ดีดีเยี่ยม
วันนี้พี่บอยปิดนะเจอคู่จิ้น
อ๋อเจอน้องอันดาไปไหนแล้วครับเนี่ย
ไปแล้วนางกลับแล้ว
ไปแล้วนะครับผมนาง
ได้คุยกันบ้างยังคะ
ได้คุยครับก็เล่นกันอะไร โอเค
ค่ะ
พอหายคิดถึงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ได้
ค่ะแต่ป่าพูดถึงคู่จิ้นพี่เกตวรินทร์
ใครฮะ
เกตจิ้นบอยอ่ะ
อ๋อใช่นะผมเป็นคู่วายกัน <laughs> ผมกับพี่เกดเนี่ยเป็นคู่วายแอบวายกันนี่
วายแปลว่าทำไม
ไม่ใช่ อ่ะ
มุกเขา
อ๋อ ผมกับพี่เกดนี่ก็เตะบอลเก็บเตะบอลกบกระแสตุ๊ดด้วยกันทั้งคู่ความจริงเป็นคู่ตุ๊ดกัน
ครับผม
พี่บอยอย่าพูดอย่างนี้ดิไม่ดี
พอมีเวลาก็ไปเตะตุ๊ดกันนะครับ
ไม่ดีไม่ดี
ครับผมสองคนนี้ครับผม
เหมือนโชคดี เรา
มาเตะผมได้ ไม่หรอกผมก็ กับเกสสนิทกันชอบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแหย่กันนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะอยากให้พัดปากหน่อยค่ะเพราะว่าพัด
ฝาก
ล่าสุดแล้วดูซอฟต์สุดละ
ฝากเรื่องอะไรครับ ต้องบอกก่อน
ฟุตบอล
อ๋อฟุตบอลครับให้มางานใช่ไหมครับ ก็ มาร่วมงานกันเยอะนะครับ ก็งานนี้ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนานๆจะได้เจอดาราพร้อม ๆ กัน เยอะเลย มาทีเดียวคุ้มเลยได้ถ่ายดาราเป็น10 20 30 คนเต็มที่เลยครับ
นั่นก็คือวันที่
วันที่ 6 เมษายนครับติดตามมาเจอกันได้ครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับผม
ครับผม
มากันเยอะๆมีฟุตบอลมีขบวนพาเหรดมีคอนเสิร์ตสนุกแน่นอนครับผม
ที่สำคัญมีนวีด้วย
ครับผมมีนาวีมีน้องเมย์ครับมีหมดมีไอเหลี่ยม ใช่ป่ะ
จบไปแล้วครับผม
อ๋อจบไปแล้ว <laughs> ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จักรแลครับ
ตอนนี้เราอยู่ ด้านหลังเสร็จงานฟุตบอลแล้วค่ะ
ใช่ครับ
พี่เกตหล่อจุงเบย
ขอบคุณครับพี่จักรแล ขอบคุณมาก นี่เขาถ่ายรูปกับดาราหนุ่มๆทุกวันแล้วก็แบบว่าลงอินสตาแกรมทุกวันแบบแค่ผมก็ไลฟ์อยู่ตลอด
แต่อยากถ่ายกับพี่เกตทำไงดีอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ ครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จก่อนแล้วกันนะ
พี่เกตหาอยู่สีไหนคะเนี่ย
อ่าฮะ อยู่สีส้ม
ค่ะ
จริง ๆอ่ะ
สีส้มอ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 ม
พอ จริง ๆ พอสวัสดีพี่
ค่ะ
จริง ๆ พอรู้ว่างานบอลปีนี้ของช่อง 3อ่ะ
ค่ะ
มีสีส้มกับสีเขียวก็รู้สึกแย่แล้วอ่ะรู้สึกแย่เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่า ตัดสีผิวใช่ไหมคะ
แต่ละสีทำร้ายเรามากเลย ไม่นึกถึงเราเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่า สุดท้ายก็ต้องเลือกสีส้มเพราะว่าถ้าเกิดผมใส่เสื้อสีเขียว
ค่ะ
สนามฟุตบอลสีเขียว มันกลืนไปกันหมดเลยครับ ฉะนั้นอย่าเลยครับ สีส้มดีกว่ามันตัดมันจะได้ตัดกันบ้าง
สีส้มก็ยอม ค่ะเห็นพี่ออฟอยู่สีส้มนี่คะ
เออใช่เราอยู่สีส้มเจ๋งดีเจ๋งดี
เจ๋งอะดี
สีเราต้องเจ๋งดี
ชนะมากี่ปีแล้วเนี่ยเอาจริง
ตั้งแต่เล่นบอลช่อง 3มา2 ปีก็ ชนะทั้ง2 ปีเลยนะ
ๆฟิตเนาะ
ฟิตไหมก็เตะฟุตบอลอยู่เรื่อยๆครับ บ่อยๆ
ค่ะแต่ที่ข่าวดีไปกว่านั้นละครจะออนแล้วค่ะ ละครที่ถ่ายทำบุกป่าลุยดิน
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมไม่มีของเราแบบคลาสสิก
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างคะแบบความเข้มข้นเรื่องนี้
เข้มข้นมากครับ เป็นละครที่แบบผมว่ามัน มีกลิ่นคล้ายๆพวกอินเดียนาโจนอะนะ
เอาเหรอคะไหน
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ก็แบบว่าตัวผมก็เป็นนักโบราณคดีอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันนอกจากละครนอกจากจะมันจะมีความโรแมนติกของผู้ชายกับผู้หญิงสองคนที่แบบ มันมีความรักให้กันโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว ซึ่งบางทีผู้หญิงก็อาจจะรู้แต่ว่า เขาก็ไม่กล้าพูดเขาอยู่ในฐานะน้องสาว
เป็นความใกล้ชิด
คือในเรื่องนอกจากจะแบบว่าเป็น
กางเกง
ในป่าที่แบบว่า อยู่กันมีตัวแสดงหลักๆ ก็อยู่4 คนอยู่ในป่าด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นการรักไขว้กันไปไขว้กันมาโดยที่แบบคนไม่รู้ตัวแล้วมันจะมีมุกตลกอะไรอย่างงี้ซ่อนอยู่ผมว่าคนดูน่าจะติดตามและอย่างช่วงหลังๆของเรื่องเนี่ยตื่นเต้นมาก มีการมีบู๊มีฉากบู๊มียิงปืนมีอะไรกัน
ครบรสแน่นอน
แน่นอนชัวร์ครับ แล้วก็ฝากคุณชายใหญ่พี่ชายใหญ่คนนี้ให้กับ
คุณเกรทวรินทร์แล้วมีน้องเจด้วยเจพรีม
คนดูหลายๆน้องเจพรีมใช่นางเอกของผมเองคนนี้
เปิดซิงน้องเลยไม่แต่น้องก็เล่นมาแล้วแหละ
น่ารักมาก น้องเขาเล่นมาแล้วก็เรื่องนี้ก็แบบว่าได้เล่นเป็นเรื่องที่สองของน้องเขาก็เอาใจช่วยน้องแล้วก็น้องไปไกลแน่นอน
ค่ะวันนี้พี่เกรทมาฟินไหมคะเจอ
ใครเล่นคู่ผมอะไปไกลหมดอะ
จริงยกเว้นพี่เกรท
แต่ผมมาอยู่ที่เดิม
พี่เกรทวันนี้มาเจอคู่จิ้นจ้าจิตรภาด้วยนี่ เป็นไงบ้างคะ
จิ้นอะไรเป็นเพื่อนกัน
เอาเหรอคะจิ้นที่ทะเล
ผมจิ้นโอ้โหถ้าพูดจิ้นนี่จิ้นหลายคนเลยนะถ้าจะพูดอย่างเงี้ย
ใช่พี่เกรทจิ้นใครบ้างคะ
น้องอายไงจิ้น
จิ้นอายจิ้นเกรท
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะจิ้นใครเดีย
จิ้นอเล็กด้วย
จิ้นอเล็กจิ้นบอยอย่างเงี้ย จิ้นหมดอ่ะผมอ่ะ
จริงเหรอคะ
ไอ้พวกจิ้นจิ้นนี่เป็นข่าวอ่ะไม่มีจริงหรอก
โอ้ ท้ายที่สุดน้องกู๊ดน้องชาย
เฮ้ยล่าสุดเนยจิ้นเนยอีกล่าสุด
เออตัวเองไปจีบเนยจริงเปล่า
ไม่จริง เป็นเพื่อนกันครับ
เขาเล่นด้วยกันนี่
เล่นด้วยกันเล่นสุภาพบุรุษจุฑาเทพด้วยกันก็เป็นข่าวกันซะงั้นอะไรอย่างงี้
ไม่มีอะไรเนาะ
ก็ขำๆกันไปนะคนดูก็
เมื่อไหร่มีแฟนน้องเกดอะ
เอามีเวลานอนก่อนไหมตอนนี้
เออใช่จริง
เอามีเวลานอนก่อนมีเวลาได้ไปเตะบอลก่อน
ใช่
เรื่องแฟนค่อยว่ากัน
ค่ะไม่เหงานะ
เหงา รับสมัครดิ
ไม่ไหวแล้ว
พูดเล่นไม่เอาก็
เกดเจ้าชู้
แรง ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีจังหวะถ้ามันจังหวะมันเหมาะสมมันจะมีมันก็มีเอง
ค่ะ
เอาแค่มีเวลาให้ตัวเองดูแลตัวเองให้ดีก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายน้องกู๊ดจะมาเล่นละครบ้างไหมคะชวนมาไหม
อยู่ที่ทางเขาอะถ้าเกิดเขาแบบอยากเล่นถ้าเขาแบบ happy ก็มันก็เป็นทางของเขาผมก็คอยแนะนำเขาได้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ให้เขานึกถึงจังหวะมากกว่าเพราะโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อย hard sell ไม่อยาก hard sell อยู่ที่คุณภาพของของถ้าของดีผมว่า ต้องมีคนสนใจ
เนาะ
นี่ผมถือคตินี้
ใช่
ฮะ
ตอนนี้ฝากพี่ชายก่อน
เอาพี่ชายให้รอดก่อนน้องเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เริ่ม วันแรก
15 มีนาคมนี้ครับก็ฝากคุณชายธราธรตอนแรกด้วยแล้วก็ดูของผมแล้วก็ดูเรื่องน้องๆต่อๆไปด้วยนะครับ
5 เรื่องด้วยเนาะ
อีก5เรื่องอีก4เรื่องก็ของผมด้วย
ค่ะแต่พี่เกดหล่อจุงเบย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เอาตรงนี้ด้วยพี่
นั่งล่าง
เอานี้เสร็จแล้วเอาถ่ายรูป เสร็จแล้วพี่หนูพร้อม
แต่งตัวสปอร์ตมากอ่ะวันนี้จะมายิงจุดโทษเขาอ่ะ
สวัสดีค่ะโอ้จ้าจิตภาถ้าเธอจะแต่งตัวขนาดนี้
ค่ะ
ร้อนเหรอคะ
<laughs> ร้อนมากหนูไม่ไหวแล้วหนูลงมาจากเวทีหนูขอเปลี่ยนเสื้อก่อนเลย
ใช่ไหมคะโอ้ค่ะอ่ะวันนี้มีสีส้มสีเขียวตัวเองเชียร์ทีมไหนคะ
โอ้ยมันเลือกยากมากค่ะพี่แจ๊คคือ
ก็เลือกยางผู้ชายแน่นจัง
<laughs> จริงๆแบบทั้งสองทีมมันก็มีเพื่อนเรากระจายไปอยู่อะเอาเป็นว่า หนูทีมไหนชนะหนูเชียร์ทีมนั้นอะ
เออใช่ <laughs> ได้ง่ายไหม จ๊ะทำหน้าที่อะไรคะในการแข่งครั้งนี้
เดินขบวนพาเหรดค่ะอยู่ในขบวนพาเหรด
แน่นอนได้เห็นชุดแบบว่า
ปีนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นธีมยังไงแต่ว่าก็แน่นอนนะช่อง3ทุกทีก็มาแนวอลังการอยู่แล้วล่ะ
แน่นอน
แน่นแน่นอน
คนใส่ตายแน่นอน
ตายแน่นอนได้ข่าวว่าต้องมีเต้นมีอะไรอย่างนี้ก็ ต้องดูว่าจะเป็นยังไงหนูว่าเสียวอยู่
อ๋อ
ข้อเข่าไม่ค่อยดีแล้วไง
เธอดูป่วยบ่อยนะ
ไม่ก็เต้นกับน้องๆอ่ะมันก็มีบ้างที่แบบ
ค่ะ
มันจะดีหรออะไรเงี้ย
โอ้ค่ะแต่กับกมลเนตรเป็นไงบ้างคะแบบเป็นคู่ซี
ซีค่ะก็
คู่เบี้ยนไปแล้วเนี่ยงงเนี่ยตกลง
น่ากลัว
ก็เธอแบบถ่ายรูปด้วยกันหวานแหววมาก
คือมันซีไงด้วยความที่ซีมากแล้วบอกได้เลยว่ามัน มันก็สนิทอะสนิทกัน
เธอหอมแก้มกันแบบว่าปีแบบ
เดี๋ยวนะไอหอมแก้มอะมัน
โอ้ยเขาเทเธอ
คือ เออเขาคือเขา อายมันจะเป็นคนแบบชอบแบบ
เกรียนเกียนเออ
เจ๊ สไตล์อย่างเงี้ยชอบกอดชอบหอมมันปกติธรรมดาของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ คนได้เป็นคู่จิ้นนะ
ค่ะ ก็
เธอจะขายไม่ออกนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าสิคือหนูกับน้องชอบผู้ชายทั้งคู่นะคะหนูบอกไว้ก่อน ไม่ได้จิ้นกันเองนะเราชอบผู้ชายทั้งคู่นะคะ
ค่ะจะมีละครคู่กันอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วล่ะค่ะก็ตอนนี้ก็ Sixth Sense ภาค2แล้วก็เดี๋ยวก็คงแยกย้ายกันทำงาน
ทำอย่างอื่นบ้างเนาะ
ทำอย่างอื่นบ้างแยกย้ายกันบ้าง
ค่ะเอาพูดถึงประเด็นร้อนนิดนึงไม่รู้ตัวเองร้อนด้วยไหมเรื่องพี่เอสุปเอแล้วอะไรอย่างนี้
โอ้จ้ากับพี่เอคือจริงๆก็ถือว่าพี่เอให้จ้าปล่อยให้จ้าดูแลตัวเองมา นานมากแล้วนะคะเพราะว่าเหมือนจ้าก็เป็นเด็กที่พี่เอดูแลรุ่นแรกๆเลย
ค่ะ รุ่นแรกๆบุกเบิกอะนะคะ
รุ่นบุกเบิกจนแบบพอโตแล้วเขาก็
ค่ะ
อ่ะป้า <laughs> คือก็เหมือนแบบก็ให้อิสระ
ค่ะแต่ก็ยังดูแลบ้างบางงานนะคะที่แบบติดต่อ
อยู่แล้ว ก็มีบ้างค่ะแบบงานโฆษณาหรืออะไรเงี้ยพี่เอก็ยังนึกถึง
ค่ะค่ะตอนนี้พี่เอกอาจจะมีข่าวเยอะนิดนึงตัวเองให้กำลังใจอะไรไหมคะ
ใช่ ก็ไม่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เจอแล้วไม่ได้คุยกับพี่เอเลยแต่ว่าก็เป็นห่วงเพราะว่าก็กระแสเยอะแล้วโดยตัวจ้าเองจ้าก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากมายก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้พี่เอสู้ๆแล้วกันนะคะก็ขอให้มันผ่านพ้นไปได้เร็วๆ
ค่ะสุดท้ายใครจะติดต่อจ้าติดต่อไงคะ
ก็ของจ้ามาทางช่องได้เลยค่ะใช้ทางช่อง3ได้เลยค่ะ
ติดต่องาน ค่ะ ค่ะจะมีเซ็กซี่ไหมคะซัมเมอร์เชียร์อยู่สองนางเนี่ย
ว้ายเอาตรงไหนไปเซ็กละสองนางเนี้ย
เธอก็คู่เบี้ยนไปเลย
โอ้ย ดูหุ่นมันก่อน
กระดานมาก
กระดานขนาดนี้
กระดานหรืออูฐ
ทั้งสองอย่าง
แซวเล่นอายคงเกลียดเรานะ มีไหมมีติดต่อไหมคะ
ไม่ได้มีเชิงเซ็กซี่หรอกมันอาจจะมีแบบช่วงนี้ที่เป็นถ่ายแบบจะแบบออกแนวแบบเปรี้ยวๆบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับแบบโอ้ยเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะฝากติดตามหน่อยละกันละครนางก็ได้อ่ะ
ใช่ก็สำหรับละครก็ The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจภาค2นะคะก็จะ on air ประมาณกลางปีนี้ตอนนี้ก็กำลังเร่งถ่ายอยู่ยังไงก็ใครที่ติดตามภาคแรกแล้วรับรองภาค2มันกว่าแน่นอนฝากด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี ครับเริ่มเลยครับ ครับผมสวัสดีครับผมบอยปกรณ์นะครับก็ครบรอบ 23 ปีของข่าวสดนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ข่าวสดนะฮะอยู่ เรียกว่านำสาระนะครับมาให้คนไทยนะครับให้พวกเราชาวไทย ได้รับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแต้วสุดสวยของพี่ถือว่าร้อนจัง
ทำไมคะ
เหม่ง
โอ้ย นี่ปิดไปครึ่งนึงแล้วนะไม่ช่วยเลยเหรอ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมแถลงข่าวมาอีกแล้ว 43 ปี
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาเป็น ทีมเชียร์อยู่ข้างๆสแตนมาลุ้นค่ะว่าแต่ละคนเพื่อนเราหรือว่า
ค่ะ
นักแสดงคนอื่นเนี่ยจะแบบว่าได้ไปอยู่ทีมไหนก็สมใจไปหลายคนค่ะ
ค่ะ แหมแล้วเป็นไงคะส้มกับเขียวเนี่ยเชียร์อันไหนดีอ่ะ
เชียร์ส้มชัดเจน
ใครอ่ะ
เราเป็นคนพี่ออฟพงษ์พัฒน์ค่ะกัปตันทีม้เป็นผู้กำกับ
โอ ค่ะ
ตอนนี้อยู่เลยเพราะพี่ออฟก็กำกับรัชชานนท์อยู่ด้วยค่ะก็เลยเชียร์ป๋าออฟแล้วกันค่ะ
เต็มที่มาก
ค่ะ
ค่ะคิดว่าชนะไหมคะ
ฟอร์มก็ดูดีนะคะใช่ดูแบบว่าเขาก็ดูแบบได้ตัวเจ๋งๆมาเยอะนะอะไรเงี้ยก็อาจจะชนะก็ได้
เราก็หน้าที่เชียร์ลีดเดอร์อะไรก็ว่าไป
เชียร์ให้เต็มที่ค่ะใช่แล้ว
มีใส่ชุดไหมคะปีนี้
ปีนี้น่าไม่แน่ใจว่าเชียร์หรือว่าอยู่ในขบวนพาเหรดค่ะเพราะว่าเขาก็มีแบบว่าเตรียมสีสันมาแบบว่าให้คุณผู้ชมดูกันหลายหลายแบบเลย
ขบวนพาเหรดก็ว่ากันนะ
แต่ว่าไม่ว่าจะอะไรก็เต็มที่หมดค่ะตอนนี้ฟิตเอวแล้วเนี่ยแบบเตรียมโยกเต็มที่
ชอบจึงเบยเป็นไงบ้างคะละครคุณชายของนาง
ใกล้ละค่ะใกล้เข้าป่าตอนนี้ก็เข้ายังขนาดเหลืออยู่
เข้าป่า
3-4 คิวยังต้องเข้าป่าค่ะก็ยังคงเข้าป่ากันต่อไปแต่ว่าใกล้ปิดแล้วค่ะก็
อยู่วังเวียงเหมือนเดิม
ได้ใช่ค่ะรู้สึกว่า
ค่ะ
ตอนแรกจะออน 15 มีนานี้แล้วค่ะก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะช่วยเชียร์หน่อยเพราะว่าเหนื่อยมากเนาะถ่ายทำแบบ
ใช่ค่ะเหนื่อยมากค่ะ
โปรเจกต์เรื่องอื่นล่ะคะของน้องแต้ว
ก็ตอนนี้มีถ่ายอีกเรื่องก็คือเรื่องเวียงร้อยดาวค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานของแอคอาร์ตเหมือนกันค่ะอันนี้ก็จะแบบมีนักแสดงโอ้โหรุ่นใหญ่ๆเพียบเลยมีพี่โดนัทพี่น้ำผึ้งแล้วก็มีพี่พิมพานมีอาเปียกพิสารด้วยค่ะแบบทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อัดแน่นเข้มข้นแบบว่าทุกซีนอารมณ์แบบว่าเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงฝากติดตามด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกแนวนึงเป็นแบบ ลี้ลับสยองขวัญแบบว่ามีแบบสืบสวนอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ดงผู้ดีด้วยไหมคะเป็นแนวนั้นไหมอีขมกลับมาไหมอีขม
ไม่อันนี้จะเป็นแบบโอยสู้คนมากค่ะแต่ว่าทีมก็จะแบบมีพี่สมาร์ทด้วยอาจจะทำให้นึกถึงดวงผู้ดียังไงแบบว่าแฟนๆดวงผู้ดีก็ติดตามเรื่องเวียงร้อยดาวด้วยนะคะ
เชียร์ด้วยแต้วสวยขึ้นนะเมื่อไหร่แต่งงาน เราเล่น
<laughs> ยาวมาก
พี่ต้นเป็นไงบ้างคะเอ๊ะทำไมถามพี่ต้นนะ
ทำไมอ่ะมาได้ไงอ่ะเปลี่ยนเรื่องเร็วมากเลย
ความรักเป็นไงเดี๋ยวถาม
ดีค่ะก็เรื่อยๆค่ะแต่ก็อาจจะมีไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่
นั่นแหละ มีข่าวว่าห่างกันอะไรอย่างงี้
ใช่ก็เหมือนแบบว่าต่างคนก็ต่างยุ่งเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ว่าห่างกันเรื่องงานแต่หัวใจยังใกล้กัน
ก็โอเคอยู่
พี่บอยวันนี้เจอพี่บอยยังคะ
อ๋อเจอแล้วค่ะก็มีฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงตอนนี้เขาดังมากนะวี
ใช่เราก็เป็นแฟนคลับเขาอีกคนนึงค่ะ
เป็นคู่จิ้นไหมคะจิ้นไหม
จิ้นไหมเหรอคะก็ถ้าได้มาเจอกันอีกก็ยินดีค่ะ
อยากเห็นเล่นตัวเองเป็นทอมอีกเนาะ
ค่ะ
<laughs>
เอ้ย
แต่อ่ะฝากฟุตบอลนี่แหละวันไหนเอ่ย
ได้ค่ะฟุตบอลนะคะ งานฟุตบอลซุปตาปาร์ตี้นะคะ วันที่ 6 เมษายนนี้ค่ะ แต่ก็นั่งนับวันรอแล้วค่ะ แบบตื่นเต้นมากตั้งแต่แบบว่าจะรู้ว่าจะได้มาร่วมงานนี้นะคะ
จ้า
ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ใครว่างก็มาร่วมงานกันค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญเลยค่ะ ที่ช่องสามอยากจะมอบให้คุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ